วันนี้มีข่าวดีครับสำหรับผู้ที่พลาดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไม่ทันนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุจากการที่ลงไม่เป็นหรือลงไม่ทันสิทธิ์เต็มก่อน วันนี้มีข่าวดีครับ เตรียมตัวพบกับคนละครึ่งรอบสองครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ จะนำยอดผู้ลงทะเบียนแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนำมาเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่หลังวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ทราบนะครับว่าขณะนี้มียอดเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเยอะอยู่แหละเนาะแต่ยืนยันครับจะไม่มีการขยายสิทธิ์ให้เกินกว่า สิบ ล้านคนแล้วนะครับมีการเปิดเผยครับว่าขณะนี้เนี่ยมีคนที่ไปใช้สิทธิ์แล้วไม่ต่ำกว่า สองล้านหกแสนคนนะครับ ส่วนจังหวัดที่มีการใช้สิทธิ์มากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และเชียงใหม่ครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจและไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับผู้ที่เสียสิทธิ์ไปในรอบแรก หรือลงทะเบียนไม่ทัน ลงทะเบียนไม่เป็นนะครับเขาเปิดโอกาสให้นะครับสำหรับรอบสอง ถ้าใครที่คิดว่ายังลงทะเบียนไม่เป็น ไม่แม่น ไม่คล่อง หรือยังไม่รู้วิธีว่าจะต้องทำยังไง พี่ลีแนะนำให้ดูคลิปนี้ไว้เลยครับ คลิปนี้พี่ลีจะสอนไว้ถึงวิธีการลงทะเบียนและการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้นะครับ ดูกันไว้ครับ จะได้ไม่พลาดในรอบที่สองอีก